สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ฝนตก อยู่หลายวันเหมือนกันนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็อยู่ที่20 องศาด้วยกันนะคะ นี่ช่วงนี้ก็คือ จะเข้าหน้า สปริงแล้วนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกว่าหน้า Frühlings นะคะ เป็นภาษาเยอรมันเนาะ วันนี้อากาศดีก็เลยพาเจ้าคิมออกมาเดินเล่น เคม คิมมาลูก นางไม่ได้ออกบ้านหลายวันค่ะทุกคน นางดีดามีความสุขมากนะคะ วันนี้ก็เลยพานางมาเดินป่านิดนึงนะคะ คือหลังหมู่บ้านเนี่ยจะมี ทางให้เดินเขานะคะ แบบ ไม่ extreme มากนะคะ เป็นทางแบบสบายๆสำหรับคนแบบ พาน้องหมามาเดินหรือว่าออกมาหรือคุณอยากจะออกมาเดิน เล่นออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะคะ สังเกตดูจากต้นไม้ยังไม่มีใบไม้เลย สักใบนะคะ แต่ก็เริ่มมี แตกหน่อเล็กๆแล้วนะคะ ในหมู่บ้านที่พี่พักอยู่นะคะ ที่อาศัยอยู่นะคะ เนี่ยทุกคนเวลาเรามาเดินเขาเนาะเขาจะทำ พวกอุปกรณ์เครื่องผาดโผนเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย ให้เราออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ กับกล้องให้ดูข้างหน้า ทางเดินเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ดูข่าวติดตามข่าวที่ประเทศไทยนะคะทำไมมันเป็นอะไรนักหนาหรอ มีแต่ข่าวฝรั่ง กลางที่เมืองไทยเต็มไปหมดเลย หรือว่ามันจะเป็นจริงค่ะกับคำที่ว่า ประเทศไทยเป็นเมืองสวรรค์แห่งพวก แก๊งสเตอร์ นะคะ ที่ชอบไปแบบ กบดานที่เมืองไทย ทุกคนคิดว่าไงใช่ไหม ทุกคนเดินเข้ามาแป๊บหนึ่ง เจอดอกไม้สวยมากอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู มันคือดอกอะไรอ่ะเธอ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เจ้าคิมมีความสุขนะคะ ดมนั่นแวะนี่ แวะฉี่กลบฉี่คนอื่นเขานะคะ อ่ะให้ดูอีกอันนึงนะคะ จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เขาทำไว้ให้ คนเดินเขาสามารถมาวิ่งมาออกกำลังกาย แล้วก็ ทำกิจกรรมตรงนี้ได้อะค่ะ มันเหมือนเป็น ให้เราเดินวิ่งซิกแซกอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อประมาณนี้นะคะ นี่คือวิธีการเล่นเนาะ เขาก็มีวิธีการเล่นให้ดูนะ แต่วันนี้จะไม่มาพูดถึงเรื่อง ฝรั่งกากที่เมืองไทยนะคะ แต่จะมาเล่าถึง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า นะคะ อันนี้คือ ประสบการณ์ตรง <laughs> จากตัวเองมาเล่าอีกแล้วนะคะ ก็เนื่องจากที่ว่าเรามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นานมากเนาะ เราแต่งงานแล้วก็ มาอยู่กับสามีเนาะ อยู่นี่ก็ได้ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ ก็รู้สึกอิ่มตัวในระดับหนึ่งนะ แต่เราก็อยู่เพราะว่า สามีเราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ยังทำงานอยู่นะคะ ส่วนเราก็ยังทำงานอยู่นะ ก็เลยรู้สึก แต่ในอีกด้านหนึ่งของความคิดนะคะ เราก็อยาก จะกลับเมืองไทยไปอยู่ ดูแล คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนาะ เพราะเราก็ห่างหายจาก ห่างไกลจากบิดามารดาพ่อแม่ของเรามานานมากแล้วอะไรเงี้ย แล้วซึ่งท่านก็แก่ลงทุก ปี เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะกลับไป บ้านเรานะครับ อยู่กับ พ่อแม่เราที่บ้านเนาะ แต่ด้วยหน้าที่ เป็นภรรยาของ ชาวสวิสใช่ไหมสามีเราอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ เราก็ได้แต่ทำงานแล้วก็ โอนเงินส่งตังไป support พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านเนาะ ใครที่คิดอยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่คือแบบ คุณอาจจะเจอกับculture shock ได้หรือว่าweather shock ได้นะคะ เพราะที่หนาวหลายเดือนค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าหน้าร้อนจะมีอยู่แค่ 3 เดือนเองนะคะ นอกนั้นจะเป็น หน้าหนาวนะคะ ตรงนี้มันจะมีกบอยู่นะทุกคน เขาจะเป็นบ่อกบอนุรักษ์เป็นบ่อกบตามธรรมชาติ คือเป็นบ่อกบที่มันอาศัยอยู่ตามภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่กบนะคะ อันนี้คือ หมาดัชชุน เนี่ยดอกหญ้าก็เริ่มที่จะออกดอกละ โอ้ตรงนู้นก็มีคนเห็นไหม เรามีเพื่อนเดินป่าด้วยข้างบน นางมีสุนัข2ตัวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาเดินเขานะคะ ได้ แวะออกกำลังกายนะคะ เนี่ย ดูดอกไม้นะคะ เริ่ม ขึ้นแล้วเนี่ยก็คือก็บ่งบอกว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะทุกคน เจ้าคิม happy มาก นะคะ เป็นหมา ขี้หนาวนะคะ ฝนตกก็ไม่อยากจะออกจากบ้านไปขี้นอกบ้าน นะคะ พออากาศดีนางก็จะหลั่นล้าแบบนี้ อ่ะแล้วก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นห่วง เห็นไหม ที่นี่เขาสนับสนุนในด้านกีฬานะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดแคมปิ้งนะ ฟืนสามารถใช้ฟรีนะได้นะทุกคน หากใครจะขึ้นมาแคมปิ้งตรงนี้ขึ้นมาได้เลย อาคิมโชว์สิ โชว์ ธรรมชาติสวยๆพี่ๆเขาดูหน่อยสิเคมลูก สวยมาก แรกๆที่มาอยู่ใหม่ๆก็ยังเป็นสาวเนาะก็ยังสนุกสนานเกี่ยวกับการ ทำมาหากินมีความสุขอยู่กับสามีนะคะพอถึงจุดหนึ่ง ความรักมันก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า มันไม่ได้แบบอุ้ยมันไม่ได้ in love ขนาดนั้นละมันกลายเป็นเหมือนเพื่อนอยู่กันแบบ คู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเป็นลูกสาวนะคะ พอถึงจุดหนึ่งนะคะถ้าเกิด สามีเกษียณนะสามีพี่ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ชีจะเกษียณ อีก2 ปีครึ่ง นะคะ นางก็อยากจะแบบไปอยู่เมืองไทย6 เดือนมาอยู่ที่นี่6 เดือนถ้าที่นี่หนาวก็ไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมพอที่นี่อากาศดีก็ย้ายมาอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเอาวิว ให้ดู ที่เขาแต้มอันนี้ไว้นะคะคือ เขาหมายหัวไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะตัด เมื่อกี้นะคะเดินมาก็เจอป้ายใช่ไหมที่มีเป็นรูปกำไลทองนะคะคือข้างล่างเนี้ย เขาเจอเมื่อ300 กว่าปีที่แล้วนะคะก็คือแต่ก่อนเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมาขุด นะคะขุดเนี้ยค่ะ เป็นทำเป็นที่กั้นน้ำไว้นะคะสำหรับเพราะว่าข้างบนนะเวลาหิมะมันตกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย หิมะมันละลายใช่ไหมแล้วก็บวกกับฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำท่วมหมู่บ้านข้างล่างได้เนี่ยเขาก็เลยทำเป็นบ่อน้ำลึกๆตรงนี้นะคะแล้วเขาก็ขุด ก็ค้นพบด้วย ชาวอิตาลีนะคะที่เขาเป็นพนักงานมาขุดตรงเนี้ยเขาก็เจอทองทั้งหมด7 ชิ้นด้วยกันนะคะ มีคอมีแขน กำไลแขนกำไลอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณ7 ชิ้นด้วยกันนะคะ และตอนนี้เขาก็เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ซูริกนะคะเป็นเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ของประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอนั่งพักหายเหนื่อยแป๊บนึง โอเคค่ะทุกคนหายเหนื่อยแล้วเดินทางต่อ อ่ะให้ดูเจ้าคิม ไปก่อนละ ดุงดิ้งดุงดิ้ง อ่ะแล้วก็มาเจออีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ เป็นที่แขวนโหนอะไรสักอย่างนะคะเห็นไหมตามข้างทาง ไหลทาง ภูเขานะคะตามเส้นทางภูเขาเนี้ยจะมีจุดแวะพักให้ ทุกคน ออกกำลังกายนะคะที่นี่เขาเน้นคุณภาพ สนับสนุนด้านกีฬานะคะ นี่คือทางที่เราจะลงเขาไปนะคะเจ้าคิมก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ขอดูทางด้วยนะคะเดี๋ยว จะกลายเป็นกลิ้งลงไปอันตรายมาก อ่ะมาเล่ากันต่อเกี่ยวกับเรื่อง คนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะ คือเพื่อนพี่อ่ะ พอเขาถึงวัยเกษียณเขาพากันกลับเมืองไทยหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คือกลับไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะก็ประมาณ4 คนด้วยกันนะคะที่กลับไปนะคะอีกคนนึงก็ยังไม่เกษียณหรอก ก็กลับไปเหมือนกันก็ด้วยความที่แบบ การที่เราโตที่เมืองไทยอะเนาะ ความเคยชินใน ถิ่นฐานบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอบอวลอยู่ในจิตใจเราอยู่แล้วนะก็ทำให้เราอยากกลับบ้านเนาะ อยู่ที่นี่ ค่าครองชีพสูงมากนะคะคุณได้เงิน เยอะก็จริงในการทำงานนะคะแต่ค่าครองชีพก็สูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณได้100,000 บาทแล้วคุณจะแบบอุ้ยได้เก็บ100,000 บาทเลยไม่ถูกไม่ใช่นะคะเพราะว่าค่าบ้านเช่าที่หนึ่งนี่ก็ปาไป 3-4 หมื่นแล้วนะคะ ไหนจะเสียค่าภาษีอีกนะคะ ก็ราวๆ 35% ของรายได้ของเรานะ ก็หมายถึงว่าคุณทำงานปีหนึ่ง12 ปี12 เดือนใช่ไหมทำงาน12 เดือน ปีหนึ่งน่ะ คือเดือนหนึ่งอ่ะ คุณทำงาน เดือนหนึ่งคุณทำงานฟรีคือคุณไม่ฟรีหรอกคุณทำงานเสียภาษีคือ1 เดือนอ่ะ นี่คือคิด คำนวณแบบคร่าวๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ก็ลงเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สรุปได้ว่านะคะ หากใครได้มีโอกาสมาอยู่ต่างประเทศก็มาเถอะนะคะ มาทำมาหากินนะคะ เก็บเงินนะคะ แล้วก็พอเกษียณนะคะ ก็ เราสามารถกลับไปอยู่บ้านเราได้นะคะ แล้วก็ถือว่ามีเงินมีทอง กลับไปอยู่แบบ บั้นปลายชีวิตที่เมืองไทยได้แบบสบายๆเลยนะคะ ก็ หากใครมีโอกาสได้พบเจอรัก กับชาวต่างชาติเนาะพี่ก็สนับสนุนนะ อย่าคิดเยอะ ไปอยู่ซะก่อนนะคะ ลองไปอยู่ใช้ชีวิตนะคะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็กลับบ้านเราแค่นั้นนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Gar nicht ausgedacht worden sind. Damit muss Schluss sein, meine Damen und Herren. Nur